สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับอุ้ม FootballLife ครับแหม ที่แรกว่าจะไม่มาสองจิตสองใจ เพราะว่าประเด็นที่จะพูดคุยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเนาะฟุตบอลโลกก็ จบลงไปแล้ว เราก็ไม่คงไป อะไรกันมากก็ตั้งหน้าตั้งตารออีก 4 ปีข้างหน้าที่อเมริกา แคนาดา เม็กซิโกก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ แล้วก็ จะมีการเพิ่มจำนวนทีมเนาะจาก 32 เป็น 48 ซึ่งแน่นอนครับ Thailand Only นะครับ ช้างศึกของพวกเราจะ มีโอกาสได้ติดใน 1 ใน 48 ทีมหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับ ส่วนประเด็นที่จะมาคุยกับเพื่อนๆลูกหนังวันนี้ ถือว่าเป็นขำๆแล้วกันนะครับ ก็คือ เรื่องของตลาดนักเตะเล็กน้อยนะครับ หลายคนทราบแล้วแต่ว่าก็จะมาพูดในมุมมองของผมบ้าง รวมถึง ความพร้อมในเกมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมนะ ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้กับ ลิเวอร์พูลนะครับ จะเจอกันในคืนวันพฤหัส ที่ 22 เข้าเช้าวัน ศุกร์ที่ 23 นะครับ ตี 3 ก็ ไปรอลุ้นกัน แต่ว่ามันมีประเด็น ก็คือเฮียเป๊ปนะครับโจเซฟเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนซิตี้เนี่ย ได้ออกมา เหมือนกับเล่นสงครามจิตวิทยาเล็กๆนะครับว่านักเตะของเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มีความพร้อมนะครับนักเตะแมนซิตี้ไปเล่นฟุตบอลโลกหลายคน แต่หลายคนมันก็ตกรอบ มันก็มีแค่จูเลียนอัลบาเรสคนเดียวที่เล่นถึงนัดชิง นะครับ รอบรอง มีผู้เล่นแมนซีไหมรอบรองอ่ะ ก็เหมือนจะไม่มี นะครับผู้เล่นแมนซีก็เหมือนจะไม่มีในรอบรองเพราะรอบรองมันก็มีฝรั่งเศสอาร์เจนตินาโมร็อกโก โครแอต ถ้าจำผิดขออภัย แต่ก็รู้สึกว่าจะมีจูเลียนอัลบาเรสคนเดียว ส่วนที่เหลือนี่ก็ทยอยทยอยไปเบรนาโดซินวาของโปรตุเกสก็ตกในรอบ8อ่ะอันนี้อาจ จะไม่ได้ลงกับลิเวอร์พูล เควินเดอบรอยเนี่ยเบลเยียมไปเดี๋ยวรอบแบ่งกลุ่ม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เป๊ปออกมา ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็มองให้เป็นสีสันแล้วกันเนาะมองให้เป็นสีสัน เพราะว่า มันก็ต้องไปดูว่ามันถ้วยเล็กอ่ะ แมนซิตี้เขาจะเอาไหมล่ะ ทุกคนคิดว่าแมนซิตี้จะเอาไหมล่ะ ถ้าแมนซิตี้ไม่เอาก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วย <laughs> ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีทางเลือกครับถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็ต้องเอา และที่สำคัญตัวหลักของลิเวอร์พูลหลายคนไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก นะครับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกJK เคยให้ข้อมูล ความพร้อมก่อนหน้านั้นว่าฟานไดเนี่ย ยังไม่แน่ นะครับยังไม่แน่ อาจจะไม่ได้ลงหรอกนะข้อมูลจาก JK เมื่อ 2-3 วันก่อนเนาะ ก็คือฟานไดไม่น่าจะได้ลงกับ แมนซิตี้ไม่ใช่ว่าเจ็บหรืออะไรหรอกอาจจะให้พักอะไรไปก็ว่ากันไป แต่เฮนโดกับเทรนต์เนี่ยนะครับ กลับมาซ้อมกับทีมแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อในเกมกับแมนซิตี้กลางสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นดูแนวโน้มนะครับของลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูก็เป็นเคเลเฮอร์อยู่แล้วนะครับฟุตบอลถ้วยเขาจองไปถ้วยเล็กนะครับ กองหลังเนี่ยคู่เซนเตอร์ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็น มาติปกับโกเมสเพราะว่าได้เล่นได้อะไรด้วยกันถ้ามีโกนาเต้โผล่มาก็อย่าแปลกใจเพราะว่าโกนาเต้อาจจะอยู่จนถึงนัดชิงก็จริงแต่ว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากก็คือแทบไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยประมาณนั้นสภาพความฟิต ก็น่าจะ พร้อมถ้าเกิดว่า JK ไม่ให้พักต่อนะหรือว่าอาจจะเห็นว่าเพิ่งกลับมาจากแคมป์ทีมชาติก็ให้ไปพักเพิ่มเติมแล้วก็ไปรอนู่นอีกทีนึงคือเกมไปเยือนแอสตันวิลล่าเมื่อ คืนวันที่ 26 ก็ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกองหลังก็ดูแนวโน้มเนี่ยผมมองดูน่าจะเป็นเจลมาติปกับโกเมสนะครับถ้าไม่มีอะไรเรื่องปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นตัวนี้ แบ็คขวาเนี่ยผมยังชั่งใจว่าน่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ได้ลงก่อนแล้วก็เทรนต์อาโนก็ค่อยลงมาครึ่งหลังแบ็คซ้ายก็แอนดรูโรเบอร์สัน กับคอตตัสเซมิการ์ดอันนี้ยังบอกตรงว่า 50-50 เพราะผลงานดีทั้งคู่ นะครับ แดนกลางนะครับฟาบินโย จากบราซิลนี่ก็ตกรอบ 8 ก็ไม่แน่ใจว่าพร้อมไหมนะครับเตียโก้พร้อม ฮาเวเอเรียต นะครับสเตฟานบาเซติต เคอร์ติสโจนส์นาบีเกต้าออกเลตเชมเบอร์เลนซึ่งออกเลตเนี่ย เกมล่าสุดที่เอาชนะเอซีมิลาน JK จับไปยืนริมเส้นทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะส่งดาวินนูนเยสลงมานะครับรวมถึงฟาบิโอคาวันโยด้วยที่ ได้เล่นอุ่นเครื่องกับ โอลิมปิกลียงมาแล้วก็ยิงประตูนำก่อนที่จะแพ้ลียงไปนะครับ ข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างชัวร์ก็คือซาร่ากับฟิมิโน่ผมว่า JK เอาลง นะครับ JK เอาลงแม้ว่ามันเพิ่งจะเป็นรอบ 16 ทีมแต่อย่าลืมว่าเจอกับแมนซิตี้แล้วก็ทั้งซาร่าฟิมิโน่ก็ ไม่ได้ไปเล่นทีมชาตินะครับก็น่าจะได้ลงส่วนทางฝั่งซ้ายก็ต้องมาลุ้นกันว่า JK จะเอานูนเยสลงเลยหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่ายังอาจจะเป็นทางด้านของฟาบิโอคาวันโยได้ออกสตาร์ทก่อน นะครับมีนูนเยสเป็นสำรองส่วนออกเลต ก็ไม่แน่อาจจะได้ออกสตาร์ทในแดนกลางทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ แต่มิดฟิลด์ตัวตัดเกมเนี่ยต้องน่าสนใจว่า JK จะเอาฟาบินโยลงเลยไหมหรือจะเอา กัปตันเฮนโดลงนะครับอันนี้ก็น่าติดตามดูเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะ ส่วนของฝั่งแมนซิตี้อย่างที่บอกครับเฮียเป๊ปบอกว่านักเตะเขาไม่พร้อมเหมือนมีนักเตะไม่ค่อย ไม่พร้อมที่จะลงเล่นอะไรประมาณนี้แต่ก็อย่าไปซีเรียสมากเพราะว่าขุมกำลังของซิตี้เขาพร้อมมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของเกมคาราบาวคัพนอกจากเป็นการแข่งขันกันแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการควบคุม ความรุนแรงการเหยียดหยามการอะไรก็ตามเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ต่ำตมเป็นพฤติกรรมที่ต่ำทราม ทั้งทางแมนซิตี้ทางลิเวอร์พูลเหมือนกับมีหนังสือมีจดหมายอะไร แจ้งออกมาว่า ประณามแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันประณามคนที่ทำให้ เกิดบรรยากาศแบบนั้นเกิดความรู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีประเด็นในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 นะครับเมื่อตอนต้นฤดูกาลอันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันคือความรุนแรงทุกอย่างครับคือ จะแข่งกันก็แข่งในสนาม นะครับจะขิงกันก็ขิงในเรื่องของผลงานใหญ่ว่าจะไปเอาเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของสัญชาติเชื้อชาติการเหยียดต่างๆมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะ ไม่น่าดูชมนะครับ ทีนี้เรื่องตลาดนักเตะครับแน่นอนลิเวอร์พูลมีข่าวพัวพันกับนักเตะกองกลางหลายคนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นอะไรนะ โซฟิยานเหรอ โซฟิยานอัมราบัตนะครับมิดฟิลด์หัว เหม่งของโมร็อกโกอายุ 25-26 ประมาณ 26 นะครับ ของฟิออเรนติน่านะครับล่าสุดฟิออม่วงมหากาฬเนี่ยประกาศราคามาต้องการอยู่ราวๆสัก45ล้านยูโรหรือราวๆประมาณสัก39ล้านปอนด์ ประมาณนั้น นะครับก็ไม่ได้แพง ถ้าเทียบกับคุณภาพฝีเท้าของเขาอาจจะมีความเสี่ยงก็น่าลอง กับ ราคาขนาดนี้ นะครับมันก็ยังดีกว่า ที่เราจะต้องไปทุ่มอะไรเยอะๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลนะทั้งเรื่องผลงานคุณภาพฝีเท้าแล้วก็อีกสำคัญเลยสัญญาเนี่ย เขาจะหมดในช่วงซัมเมอร์ของปี 2024 คือถ้าจบฤดูกาลนี้ก็เหลือปีเดียวถ้านับตอนนี้ก็อาจจะเหลือตีไปปีครึ่ง นะครับสัญญาเหลือแค่ปีครึ่งกับฟิออเรนติน่าเพราะนั้นราคา ประมาณนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเจรจาได้ถ้าจะเอาจริงๆซึ่งก็มีข่าวออกมาตั้งแต่ ช่วงแรกๆแล้วว่าอัมราบัตสนใจลิเวอร์พูลนะครับ นอกจากนั้นนะครับทางด้านของประธานเป้ก็มีสื่อบางสำนักเขาก็ยังรายงานว่าลิเวอร์พูลก็ยังให้ความสนใจอยู่ใน Twitter ของ Anfield Watch ซึ่งรายงานเกี่ยวกับหงแดงโดยตรงก็ ยังมีการทวีต นะครับหรือว่ารีทวีตอ้างอิงแหล่งข่าว ว่าลิเวอร์พูลก็ยังให้ความสนใจกับประธานเป้อยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไปกับอากาศที่หนาวเหน็บของเมืองไทยตอนนี้หรอกนะครับเพราะว่า ผมก็พูดมาตลอดนะครับว่านักเตะอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้ไม่ใช่ว่าไม่เก่งคือมันเก่งแล้วผมอยากจะได้มาก ถ้าผมมีเงินนี่ผมจะซื้อให้ลิเวอร์พูลเลยแต่ว่า ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ค่าตัวเอ่ยค่าเหนื่อยไอ้ค่าตัวเนี่ยโอเคแหละอาจจะรอจบสัญญาย้ายฟรีอะไรก็ว่ากันไปแต่ค่าเหนื่อยเนี่ยมันจะเท่าไหร่ เขารับที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเท่าไหร่ หนักกว่าดีลของจูดเบลลิงแฮมอีกนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือประธานเป้คือกระเสือกกระสนคือกระสันที่จะมาร่วมทีมลิเวอร์พูลน่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เจรจากันได้ จะถูกจะแพงมันก็ ขอใส่สีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลมันก็มาได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะเอ็มบัปเป้รักลิเวอร์พูลขนาดนั้นหรือเปล่าเขาไม่ได้มีสายสัมพันธ์อะไรที่มากมาย อาจจะมีความชื่นชอบในผลงานของลิเวอร์พูลในอดีต นะครับ อาจจะมีนักเตะในอดีตของลิเวอร์พูลเป็นไอดอลก็ว่ากันไป แต่มันก็ไม่ได้ การันตีว่าลิเวอร์พูลจะได้ลายเซ็นของเอ็มบัปเป้มา ใช่ไหมครับ และที่สำคัญเงินถุงเงินถังหรือเปล่า ไม่เลย คนละเรื่องนะครับ ไปเทียบกับแมนซิมาดริดบาร์ซ่าบาเยิร์นแมนยูเชลซีเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นรองหมดนะครับ รวมถึงปารีสที่อาจจะ ทุ่มเงินเพื่อให้เอ็มบัปเป้อยู่ต่อก็ได้นะครับ เพราะนั้นดูข่าวย้ายตัวตลาดนักเตะก็ฟังหูไว้หู ถ้าถามผมตอนนี้อยากให้ลิเวอร์พูลได้ใครมากที่สุด อัมราบัตถามว่าผมประทับใจในฝีเท้าไหมประทับใจ แต่ไม่มากเท่ากับแชมป์โลกและ นักเตะรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกหนนี้ก็คือเอนโซ เฟร์นันเดสของเบนฟิก้า และผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเบนฟิก้าในระยะหลัง หลังจากที่เคย สอยดาร์วินนูนเยสมาแล้วเอนโซ เฟร์นันเดสอยากได้ บอกตรงๆมันเขี้ยว นะทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้ นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ Football Life ด้วยนะครับ ทั้ง2ช่องทางเลย ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ส่วนพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันพุธละ นะพรุ่งนี้วันพุธคืนวันพฤหัสเราก็จะได้ดูลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ในคาราบาวคัพรอบ 16 ทีม ส่วน พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลหลังจากหยุด หลังจากจบบอลโลกไปนะครับก็จะไปเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันที่ 26 นะครับคืนวันที่ 26 เที่ยงคืนครึ่งก็ไปเยือนแอสตันวิลล่าก็ไปเจอกับแชมป์โลกอีกเอมี่มาร์ติเนสครับแต่ไม่รู้ว่าเอมิเลียโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูของวิลล่าจะได้ลงหรือเปล่าเนาะ ภาวนาอยากให้ลงอยากเจอแชมป์โลกไม่ได้กลัว แต่มันจะได้สมศักดิ์ศรีหน่อย แพ้ก็ กูแพ้แชมป์โลก <laughs> ชนะได้ก็กูชนะแชมป์โลกไงอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ